สวัสดีครับแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับวันนี้กลับมาพบกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกจ้าวมวยไทยนัดประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับเสาร์นี้มีทั้งมวยรอบและมวยชิงแชมป์นะครับคู่มวยนี้ถือว่าจัดไว้แน่นรายการเลยนะครับเดี๋ยวมาดูคู่มวยที่จะขึ้นชกในวันเสาร์นี้กันก่อนครับเริ่มต้นกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการครับเปิดหัวคู่แรกจะชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์เป็นมวยรอบศึกท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่สามนัดตัดเชือกผู้ชนะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศต่อไปครับเป็นการพบกันระหว่างฉัตรเพชรสจโต้งปาจีนจะพบกับชาติมังกรชห้าพยัคฆ์ ต่อด้วยคู่ที่สองของรายการครับเป็นการชิงแชมป์ว่างประเทศไทยรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์เป็นการพบกันระหว่างฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญจะพบกับหนึ่งอุบลสิทธิ์เชฟบุญธรรม และคู่เอกนำรายการครับเป็นการชิงแชมป์ว่างประเทศไทยรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์เป็นการพบกันระหว่างประตักเทพปากบางค้าข้าวจะพบกับปราบศึกสีโอปอและคู่สี่ปิดท้ายรายการครับจะชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เป็นการชิงแชมป์ว่างประเทศไทยนะครับเป็นการพบกันระหว่าง เพชรสมหมายสอสมหมายครับจะพบกับอิทธิพลสิงห์มาวินก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกจ้าวมวยไทยฝากแฟนหมัดมวยทุกๆท่านกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพร้อมแล้วไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยกันเลยครับ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการครับเปิดหัวคู่แรกจะชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์เป็นมวยรอบศึกท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่สามนัดตัดเชือกผู้ชนะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศต่อไปครับมาดูทางฝั่งฉัตรเพชรกันก่อนครับฉัตรเพชรสจโต้งปาจีนครับนักชกวัยยี่สิบสองปีมวยจากอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราครับฉัตรเพชรนี่เป็นมวยซ้ายนะครับประเภทเก่าเกมนะครบเครื่องอาวุธหลากหลายครับเตะซ้ายต่อยซ้ายเตะขาต่อยหมัดเจาะยางแรงครับดักเตะดักแทงนะเก็บกันบังโต้อาวุธนี่ถือว่าหนักแรงครับออกเป็นชุดมีวินาทีทองอะรวดเร็วครับวงในมีลูกขวางหน้ายัดเข่าดันแทงดันสู้ศอกสับศอกฟันนี่อันตรายเลยนะครับ ฟอร์มช่วงหลังของฉัตรเพชรครับมีชนะน็อกยกสามเพชรไข่แก้วโกดังแปดราชกระบังที่อ้อมน้อยจากนั้นมาชนะคะแนน ลักสมหมายเอกโปชิมแอนเซลที่เวทีมวยฝนจางชลบุรีและล่าสุดครับมาชนะน็อกยกสามยอดขุนพลสิทธิ์แก้วประพลที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยฟอร์มช่วงหลังนี่ถือว่าสดเหลือเกินสดเหลือหลายสดจากไร่เลยนะครับสำหรับเจ้าฉัตรเพชรโดยที่สถิติ สิบสี่ ไฟต์หลังนี่ชนะไปถึง สิบสาม แพ้แค่หนึ่งครับโดยที่ สิบสาม ครั้งที่ชนะนั้นน็อกไปถึง สิบเอ็ดอะครับส่วนคู่ชกของฉัตรเพชรครับวันนี้เป็นชาติมังกรชห้าพยัคฆ์หรือเดิมๆก็คือเจ้าฟ้างามยอดมวยพลรัตน์ครับนักชกวัย ยี่สิบ ปีมวยจากอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษชาติมังกรครับเป็นมวยขวานะอาวุธหลากหลายตั้งรับจับทางอะเตะขวาต่อยขวาครับหมัดหนักต่อยแรงสายตาดีรอโต้รอสวนนะครับแข้งขวายาวนี่เตะสกัดรบกวนตลอดดักเตะดักแทงดีครับศอกฟันอันตราย วงในนี่ถือว่าจับล็อกรัดขวางหน้าเด้งแทงแรงอะหลักเหลี่ยมไหวพริบ ไอ คิว มวยนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ฟอร์มช่วงหลังของชาติมังกรครับมีชนะคะแนนชัยชาญสิทธิ์แก้วประพลครับที่อ้อมน้อยจากนั้นครับมาแพ้คะแนนให้กับนนทชัยจิตเมืองนนท์ที่เวทีมวยฝนจางชลบุรีและล่าสุดครับมาแพ้น็อกยกสี่ครับให้กับพฤหัสน้อย ที บี เอ็ม ยิมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ คู่ที่หนึ่งของรายการพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์เป็นมวยรอบ ท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่สามครับนัดตัดเชือกผู้ชนะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศต่อไปนะครับเปรียบเทียบกันมาแล้ววันนี้ครับผมออกชอบไปทางฝั่งมวยฟอร์มสดฟอร์มแรงนะครับอย่างฉัตรเพชรนะมองว่าเป็นมวยที่อาวุธถือว่าหลากหลายครับหนักแรงทุกลูกอ่ะซ้ายทั้งแถบครับซ้ายหนักซ้ายแรงมีวินาทีทองครับต้นๆอันตรายเลยนะครับบทเบียดเสียดสีกันไปทีต่อทีมากยกดูว่าน่าจะดูดีกว่าคู่ชกในวันนี้ครับลุ้นได้ทั้งเกมสั้นและเกมยาวครับคู่ที่หนึ่งของรายการออกชอบไปทางฝั่งฉัตรเพชรสจโต้งปาจีนดูว่าจะชนะชาติมังกรชห้าพยัคฆ์ครับ มาต่อที่คู่ที่สองของรายการนะครับจะชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์เป็นการชิงแชมป์ว่างประเทศไทยด้วยนะครับมาดูทางฝั่งฟ้าเป็นหนึ่งกันก่อนครับฟ้าเป็นหนึ่งพอรักบุญนักชกวัยยี่สิบห้าปีครับมวยจากอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี ฟ้าเป็นหนึ่งนี่เป็นมวยขวานะครับเปิดเกมสู้นะครบเครื่องอาวุธหนักแรงครับแข้งขวาเตะนำดีอ่ะคอยบังคอยกันมีโต้มีเถียงตลอดครับหัวจิตหัวใจดีด้วยอาวุธนี่ถือว่าออกเป็นชุดเลยใกล้ๆมีลูกศอกสับศอกฟันที่อันตรายครับวงในอาชีพหลักครับจับล็อกลัดมัดตีเหนียวแน่นเหนียวหนึบอะเพลงเข่าเด้งตีแรงนะเด้งแทงดุดันเลยอะประเภทปอดใหญ่ปลายแรงฮึดสู้ตลอดครับ ฟอร์มช่วงหลังของฟ้าเป็นหนึ่งก็มีชนะคะแนนบุญหลงคลองสวนภูรีสอร์ทที่ตะวันนาบางกะปิครับจากนั้นมาแพ้คะแนนให้กับรณชัยตอรามอินทาที่เวทีมวยลุมพินีและล่าสุดครับมาชนะคะแนนสุรชัยสอสมหมายครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อต้นปีที่ผ่านมาครับส่วนคู่ชกของฟ้าเป็นหนึ่งในวันนี้ครับเป็นหนึ่งอุบลสิทธิ์เชฟบุญธรรมหนึ่งอุบลครับนักชกวัยสิบแปดปีมวยจากอำเภอสี่คิ้วจังหวัดนครราชสีมา หนึ่งอุบลนี่เป็นมวยขวานะครับครบครบเครื่องนะอาวุธนี่ถือว่าหลากหลายเลยประเภทตั้งรับจับทางครับฝีมือเชิงชกดีเตะหนักต่อยแรงครับมีบังมีกันนะเก็บกันอาวุธคู่ชกอะแล้วโต้หนักๆสวนคืนแรงๆสายหน้าเตะสกัดดีครับวงในถือว่าจับล็อกลัดมัดตีได้เหนียวแน่นเช่นเดียวกันนะครับกดคอขวางแทงยัดเข่าเด้งตีสู้ใกล้ๆมีลูกศอกสับศอกสวนที่อันตรายครับ ฟอร์มช่วงหลังของหนึ่งอุบลมีชนะคะแนนชันยุทธศักดิ์รุ่งเรืองที่เวทีมวยรังสิต จากนั้นครับมาชนะคะแนนพลังบุญวอสันใต้ที่เวทีมวยรังสิตและล่าสุดมาชนะคะแนนสายฟ้าน้อยเกียรติเกรียงไกรครับที่เวทีมวยฝนจางชลบุรีฟอร์มช่วงหลังของหนึ่งอุบลนี่ถือว่าสดจากไร่เลยนะครับสดจากสีคิ้วโคราชเลยนะชนะติดต่อมาโดยตลอดนะครับคู่ที่สองของรายการครับเป็นการชิงแชมป์ว่างประเทศไทยรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ เปรียบเทียบกันไปแล้วครับผมชอบไปทางฝั่งมวยเก่าเกมนะครับรุ่นพี่อย่างฟ้าเป็นหนึ่งนะมองว่าเป็นมวยที่ครบเครื่องครับเปิดเกมสู้ดุดันเลยนะอาวุธนี่ถือว่าหลากหลาย วงในจับล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นครับแข็งแกร่งแข็งแรงลูกทาดถนดมวยหัวจิตหัวใจลูกอึดลูกทนมองว่าน่าจะดูดีกว่าคู่ชกในวันนี้นะครับเมื่อบทเบียดเสียดสีกันไปแล้วแลกกันทีต่อทีคู่ที่สองของรายการครับออกชอบไปทางฝั่งฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญครับดูว่าจะชนะหนึ่งอุบลสิทธิ์เชฟบุญธรรมครับ มาต่อกันที่คู่ที่สามครับคู่เอกนำรายการมวย ศึกจ้าวมวยไทยประจำวันเสาร์นี้นะครับจะ ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ครับเป็นการชิงแชมป์ว่างประเทศไทยด้วยนะครับมาดูตรงฝั่งประตักเทพกันก่อนครับประตักเทพปากบางค้าข้าวครับหรือเดิมๆก็คือเจ้าเจนณรงค์ตอทักษิณนะครับนักชกวัยยี่สิบเก้าปีครับมวยจากอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชประตักเทพนี่เป็นมวยขวาครับครบเครื่องนะเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาครับอาวุธหนักแรงเลยนะครับเก็บกันบังโต้นะเดินเสียบเดินแทงอ่ะกาแลกกาส่วนครับแข้งขวาเตะนำแรงครับศอกฟันอันตรายเป็นมวยที่หัวจิตหัวใจดีครับธาตุมวยนี่ถือว่าดีเลยนะครับวงในจับล็อกลัดมัดตีเหนียวแน่นครับเด้งตีเด้งแทงแรงอ่ะความพยายามดีครับดุดันบู๊สู้ตลอด ฟอร์มช่วงหลังของประตักเทพครับมีแพ้คะแนนให้กับสิบแสนต่อเอี่ยวเจริญทองภูเก็ตนะครับที่ช่องเจ็ดสีเมื่อปีหกหนึ่งครับจากนั้นกลับมาแพ้น็อกยกสี่ครับให้กับสกุลชัยเล็กแป่งกองปราบเมื่อต้นปีที่ผ่านมาที่ลุมพินีและล่าสุดครับมาชนะคะแนนธีรเดชชห้าพยัคฆ์ครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ส่วนคู่ชกของประตักเทพครับวันนี้เป็นปราบศึกสีโอปอครับปราบศึกนักชกวัยยี่สิบสองปีมวยจากอำเภอเมืองจังหวัดตรังครับปราบศึกนี้เป็นมวยขวานะรูปร่างช่วงชกดีครบเครื่องคล่องเลยนะครับเตะหนักต่อยแรงนะ ดักเตะดักแทงอ่ะกล้าแลกกล้าสวนแข้งขวายาวๆนี่เตะสกัดนำแรงครับนอกได้ในดีอ่ะมีลูกเข่าลอยเข่าโยนที่ออกแล้วหวังผลได้เลยนะครับถือว่าเป็นลูกที่เด็ดที่ขาดเลยนะวงในจับล็อกลัดไล่แขนปั๊มตีเด้งแทงยัดเข่าแรงครับมีลุ้นตลอดฟอร์มช่วงหลังของปราบศึกมีแพ้คะแนนให้กับมาเทียสสิงห์ป่าตองที่เวทีมวยราชดำเนิน จากนั้นครับมาชนะคะแนนปิ่นเพชรบัญชาเมฆที่เวทีมวยพีชทีวี และล่าสุดครับไปแพ้นกยกสองให้กับยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะในศึกลุมพินีพิทักษ์ธรรมครับที่เวทีมวยลุมพินีคู่เอกนำรายการครับศึกจ้าวมวยไทยประจำวันเสาร์นี้เป็นการชิงแชมป์ว่างประเทศไทยรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์เปรียบเทียบกันไปแล้ววันนี้ครับ ผมชอบไปทางฝั่งเจ้าประตักเทพนะครับมองว่าเป็นมวยที่หัวจิตหัวใจดีนะครับครบเครื่องนะเปิดเกมท้าดวลชวนแรกอ่ะอาวุธนี้ถือว่าหนักแรงครับเดินเสียบเดินแทงดีนะศอกฟันอันตรายด้วยวงในนี่ถือว่าจับล็อกลัดมัดตีเหนียวแน่นเหนียวหนึบเลยนะครับเด้งแทงแรงเลยแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจดี โดนต่อโดนบทเบียดเสียดสีกันไปแล้วครับธาตุมวยลูกอึดลูกทนมองว่าน่าจะดูดีกว่าคู่ชกในวันนี้นะครับ คู่เอกนำรายการครับผมออกชอบไปทางฝั่งประตักเทพปากบางค้าข้าวดูว่าจะชนะปราบศึกสีโอปอครับ และมาถึงคู่ที่สี่ครับปิดท้ายรายการจะชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ครับเป็นการชิงแชมป์ว่างประเทศไทยด้วยครับมาดูทางฝั่งเพชรสมหมายกันก่อนนะครับเพชรสมหมายสอสมหมายครับนักชกวัยยี่สิบสามปีมวยจากอำเภอลี้จังหวัดลำพูนเพชรสมหมายนี่เป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องนะเชิงชกดีเลยอาวุธหนักแรงครับเตะขาต่อยหมัดอะรวดเร็วนะออกแล้วหวังผลได้อะดักเสียบดักแทงอะครับประเภทเหลี่ยมตัวแพรวๆครับอาวุธนี่ถือว่าออกเป็นชุดเลยมีทุกลูก วงในไล่แขนครับตั้งกำแพงขวางหน้าป้ายหน้าค้ำแทงดันแทงเด้งตีสู้หลักเหลี่ยมไหวพริบ ไอ คิว มวยของเพชรสมหมายนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ฟอร์มช่วงหลังของเพชรสมหมายครับมีแพ้คะแนนให้กับโชคพันล้านพอหลักบุญครับที่เซ็นทรัลโคราชจากนั้นครับมาแพ้คะแนนให้กับจอมโหดเสริมพรวิวัฒน์ครับที่เวทีมวยราชดำเนินและล่าสุดครับมาแพ้คะแนนให้กับโชคพันล้านพอหลักบุญครับในศึกสอธนพลครับที่เวทีมวยราชดำเนินฟอร์มช่วงหลังนี้ถือว่ายังสะดุดสะดุดอยู่นะครับสำหรับเพชรสมหมาย ส่วนคู่ชกของเพชรสมหมายครับวันนี้เป็นอิทธิพลสิงห์มาวินอิทธิพลนี่นักชกวัยยี่สิบปีครับมวยจากอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสอิทธิพลนี่เป็นมวยซ้ายครบเครื่องเชิงชกดีครับอาวุธนี่ถือว่าหนักแรงครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายซ้ายทั้งแถบครับสายยาวเตะนำแรงครับออกได้แม่นสกัดรบกวนดีครับรวดเร็วนะเก็บกันบังโต้โต้หนักสวนคืนแรงวงในของอิทธิพลครับจับล็อกลัดมัดตีเด้งตียัดเข่าสู้จังหวะหลักเหลี่ยมไหวพริบมวยนี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับ ฟอร์มช่วงหลังของอิทธิพลมีแพ้คะแนนให้กับอิทธิพลชห้าพยัคฆ์ครับที่เวทีมวยราชดำเนินจากนั้นมาชนะคะแนนยอดศิลาชห้าพยัคฆ์ที่เวทีมวยราชดำเนินและล่าสุดครับแพ้คะแนนให้กับโชคพันล้านพอหลักบุญครับในศึกสิงห์มาวินบวกมหาวชิราวุธครับที่จังหวัดสงขลาเมื่อธันวาปีหกสามครับ คู่ที่สี่ของรายการครับเป็นการชิงแชมป์ว่างประเทศไทยรุ่นหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ เปรียบเทียบกันไปแล้ววันนี้ครับผมชอบไปทางฝั่งเจ้าเพชรสมหมายนะครับมวยฝีมือครบเครื่องคล่องครับอาวุธหนักแรงเลยนะเก่าเกมนอกได้ในดีครับได้ทั้งบู๊และบุญเลยนะครับเป็นมวยที่เหลี่ยมตัวถือว่าจัดจ้านเลยนะครับเชิงชกแผ่วๆเลยมองว่าบทเบียดเสียดสีกันไปแล้วครับมากยกแรกกันทีต่อทีจะใช้จังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือมวยครับกินเหลี่ยมกินทรงโต้หนักสวนคืนแรงครับ น่าจะดูดีกว่าคู่ชกในวันนี้ครับเมื่อบทเบียดเสียดสีกันไปแล้วมากยกคู่ที่สี่ปิดท้ายรายการครับผมออกชอบไปทางฝั่งเพชรสมหมายสอสมหมายครับดูว่าจะชนะอิทธิพลสิงห์มาวินครับเดี๋ยวมาทวนมวยรักมวยชอบครับในรายการศึกจ้าวมวยไทยกันอีกสักครั้งครับคู่ที่หนึ่งของรายการครับเป็นมวยรอบศึกท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่สามนัดตัดเชือกผู้ชนะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศต่อไปครับผมออกชอบไปทางฝั่งเจ้าฉัตรเพชรสจโต้งปาจีนครับดูว่าจะชนะชาติมังกรชห้าพยัคฆ์ ต่อด้วยคู่ที่สองของรายการครับเป็นการชิงแชมป์ว่างประเทศไทยรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ออกชอบไปทางฝั่งเจ้าฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญดูว่าจะชนะหนึ่งอุบลสิทธิ์เชฟบุญธรรมครับ และคู่เอกนำรายการชิงแชมป์ว่างประเทศไทยรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ออกชอบไปทางฝั่งประตักเทพปากบางค้าข้าวครับดูว่าจะชนะปราบศึกสีโอปอ และคู่สี่ปิดท้ายรายการชิงแชมป์ว่างประเทศไทยรุ่น หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ออกชอบไปทางฝั่งเพชรสมหมายสอสมหมายครับดูว่าจะชนะอิทธิพลสิงห์มาวินก็จบแล้วนะครับกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยในรายการศึกจ้าวมวยไทยประจำวันเสาร์นี้แฟนมวยชอบใครครับชอบนักมวยคนไหนแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยฝากแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้แฟนหมัดมวยทุกๆท่านร่ำรวยเงินทองครับมีความสุขตลอดปีและตลอดไปสำหรับวันนี้ผมขอลาและสวัสดีครับ